เพื่อเพื่อเพื่อ
นั่นๆๆเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ปาดก็หลายเถอะพ่อใหญ่
ไม่
ขวาดสวัสดีค่ะ พี่น้อง สุผู้สุคนค่ะพ่อใหญ่เฮ็ดหยังมื้อนี้พ่อใหญ่
คนไม่เงาครับผม
พ่อใหญ่ปอมพามากลแมงเม่าจ้ะบัดนี้
หน้านี่เอาต้องเอาแมงเงาด้วยครับบ้าน แต่ว่าท่านได้หลายตัวอยู่พี่น้องหัวก็ได้เนี่ย หมดแมงเงากับ มันใบไม้หลายให้ยังได้บุ
เป็นอยากหายากแหน่จักหน่อยเนาะพ่อใหญ่
หาหูยากเด้
บ่คือแต่กี้จ้ะ
โอ้ยหมา
อยากเข้ากล้องนำ จะจกหลายพ่อใหญ่เอ้ย
บ่จกเสียวอะไรหรือ
เพิ่นก็ก้นสั่วไปนำตัว
เฮ้ย
ย้านมันตอดนั่น
มันต่อเราเป็นหยังเด้อนี่ บ่จกเบิ่งมันก็สับตัว
นั่นๆเป็นหูไป
แต่ว่าก็สิอยู่ไกลอยู่ดอกวะ มืดมืด แต่ผู้คนก็ว่ามืดอยู่
เดี๋ยวบ่เห็นหง
นี่ตัว
เห็นแล้วติพ่อใหญ่
เห็นแล้วนี่จับบ่เลยนี่
เนี่ย โอ้นั่นมาแล้ว
เนี่ย
โอ้ตัวใหญ่ต้นพ่อใหญ่ โอ้ตอดเล่นบ่
ตัวนี้บ่ละบ่หนีบไปซื้อ
มันมันสิมีคู่กันอยู่ดิพ่อใหญ่เย็น
จักแล้ว
เพราะว่า คนยามใดมันมีเทื่อละสองตัว
เออ เออนี่ เข้ากล้องเลย
<laughs>
เจ็บเนาะ
มีอีกบ่
บัว
อืม
ตัวเดียว
เด้
เงาทน
มา ได้ข้าวหนึ่งแล้วล่ะจ้าพี่น้อง เอาก้นหูวังหันได้สองตัว
ไปหาอีก
โอ้ตัวบักใหญ่ต้นนะพ่อใหญ่
ตัวใหญ่อยู่ดิ
อืม
แต่ว่าได้ตัวตัวแมวท่านได้หลายปานใดบ่
เด้เอาตัวใหญ่นี่ตัวเถิกกับตัวแม่
ตัวใหญ่นี่ตัวเถิกดิ
เด้
ตัวแมวนี่ มันสิบ่ตัวใหญ่ปานนี้กล้ามมันสิน้อยมันก็ขึ้นกับปูนั่นล่ะ
อืม
ประเภทเดียวกันนั่นล่ะ แต่ว่าใบไม้นะหลายแต่ เขาหาหูยากนี่บ่
หาอยากใบไม้บ่ทันได้ยุบ ให้ฝนตกใบไม้ยุบก่อนเนาะพ่อใหญ่ สิเห็นหูง่ายจ้ะ
สิย่ำละบ่
ได้ได้อีกเดี๋ยวติพ่อใหญ่
ได้อีกแล้วเนี่ย ตัวนี้เลย
ปื๊ด
ตัวละ โอ้
เอามันไข่บ่พ่อใหญ่น่ะ ไอ้ตัวเถิก
ตัวผู้ดินี่
ติ โอ้มาตัวใหญ่คักแน่แท้ เอาเสียมส่วนเอาไว้พ่อใหญ่ เบิ่งอีกบ่หานมีตัวแม่นำ
มานี่มานี่
โอ้แมงเงาใหญ่
ตัวบิ๊ก ยะ
บิ๊กบึ้มเลย
โอ้ย
กัดอีกดิพ่อใหญ่
นี่
อืม
กัดกัดเลย
โอ้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวแม่ โอ้มันคือเงาแต่ ว่าหูเงาก็จะออกมาไว้แท้
แต่เก่ามันก็อยู่สุดหูพุ่นเด้
ตรงบ่มีอีกเหรอ ทางนี้สิบ่หลายปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย บ่คือบ้านพันสารเด้อ บ้านพันสารหลายกว่านี้อยู่ ว่าเพิ่นเป็นโคกเป็นดงนี่
โคกเฮาไปงวดนั้นก็คือจั่งบ่มีนี่พ่อใหญ่
แล้วแต่ต้นต้นจังหวะมันดิ หมดแล้ว
ไปค่ะ
เอาขวานนั่นเบิ่งไม่เป็นขวาน
เบิ่งแล้วบ่มี
ไป
ไปไปหาเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง อู้เป็นไดพ่อใหญ่อู้อู้พ่อใหญ่ใหญ่นั่นๆๆๆเห็นแล้วเห็นแล้ว
เพี้ยเพี้ยเพี้ย
โอ
อืม้ เพี้ย
โอ้สามตัว เอาพ่อใหญ่ก็อยู่หลายเด้โอ้นั่นๆๆๆๆๆตัวหนึ่งพ่อใหญ่
นี่แหละเขาว่าครอบครัว
โอ้ตัวพอดีเลยตอนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เอาเลย
นั่นๆใต้ไปอีกแล้ว
เรื่องนี้ล่ะ
โอ้บักหลายเลยพี่น้องมอง
ไปหมดลูก
นั่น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 หูดำๆเจ๊จกเจ๊จกเจ๊จก
จับรถ
แม่แม่นบ่ทันออกมาดิพ่อใหญ่ เอาเสียมส่วนออกมา มันหลายอยู่ดิมันเป็นขั้วตอนนั้นพุ่นน่ะดำคือลืออยู่
นะ โอ้ย
หากไม้
โอ้ยเห็นบ่เนาะ
นั่นนั่นนั่นไปไปก็
ตัวน้อย โอ้ข่อยใส่หมวกก็สิคักแต่ไหนไหม
อืม อืมแม่นเนาะพ่อใหญ่อุ้ยยำหมักม่วงใส่เนาะ
หมวกบ่อึดไหม สุดแล้ว
เออนั่นแหละอีทาง
โอ้ย ปัดตัวใหญ่ตัวนี้ งามใหญ่เลยมั้ง
อืม
แต่ตัวมันกัดมือ หางตัวนี้ มา พูดอ่ะ
โอ้
ทุกตัวน้อย
โอ้ปาดก็หลายเดี๋ยวพ่อใหญ่
ไม่
ขั้วต้นเป็นขอบขั้วเลยต้นพ่อใหญ่
โอ้เดี๋ยวเอาตัว
เอาตัวหน่อยก่อน
ตัวพอดีตัวนี้
อืม พี่น้องเบิ่งตั้งตั้งกาดสูเลยพ่อใหญ่
อันนี้ตัวใหญ่ดินี่
ตั้งกาดสูเลย
เอาสิ
โอ้ครับ
อย่า
โอ้กัด
นี่เสียม
อืม
ตัวน้อยบ่ย่านมานี่จับบ่เลยมานี่ นี่
โอ้
นี่
เอาบ่แม่นสิพอสิบตัวแล้วติพ่อใหญ่
กายแล้ว เย่
หูเดียวเนี่ย
อืม มันอยู่พ้น เย่
เอาเก็บผมมาอยู่บ่เซาเที่ยเด้
เย่ ออกมา อยู่ดอนนี่สิหลายอยู่นี่ มันดอนไง
อืม ดอนนี่บ่ทันได้เคยมาเสียเดะเนาะพ่อใหญ่
แต่ว่าทรงทรงนี้อยู่หรอก มันเบิดอยู่
อืม
ตัวน้อย
เสียมก้นออกกว้างๆพ่อใหญ่
อืมสับหน่อย
บ่นสับแล้วเนาะบัด
โอ้ย บ่สับ
โอ
พอดี้ นี่ยังอีกอยู่
เอา
อ้ามันเลยเป็นเศร้าเดี๋ยวนี้ มันกี่ปมอ่ะ
บ้าขี้ปมก็สิมาอยู่นำได้ สิมาตอดกัน <laughs> เอาเสียมส่วนมาพ่อใหญ่ หามันตัวใหญ่
ตัวเป็นไงเนาะ ตัวน้อย นั่น
อืม
ตัวอ่อน
เบิดไป
มันหมดแม่นบ่ หมดเลยมัน
อืม
โอ้ย บ่เบิดตัวนี้แม่มัน
โอ้ยสับติ
ยองออกมาเลยวะตายแล้วทอกันสอง
<laughs>
นี่มุนเลย
โอ้ยสับต้นพ่อใหญ่ก้นให้มันกว้างๆในเพียง
หมดแล้วแม่วันนี้แม่ หมดแล้วละ
อืม เบิ่งหามันหมุนอยู่นำขี้ดินเดี๋ยวมันไต่ออกมา
แม่บ่มีเหรอ
ไต่ก็คือสิบ่มีแม่พ่อใหญ่
เด็กมีแต่พ่อวะ
แม่นบ่
เออหมดแล้ว
เอาแม่นคือสิปล่อยลูกถิ่มบ่
นะ โอ้หลายสักกว่าดิ ไป
โอ้ยเข้าต้นเข้าป่าไม้ละตาสร้าง
เฮ้ย
ไปหาเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง เป็นจั่งใดพ่อใหญ่ฮู้นี่ จกอีกแล้ว
มีตัวอยู่หลังอยู่ลึก
เห็นนั่นเห็นขวยใหญ่ๆ เป็นตา เป็นครอบครัวอีกนะคะ
ผม สับนะ เขาบ่บายเบิ่ง
ก้นดอกกว้างๆ
เยี่ยม
โอ้โอ้
โอ้งูคือไปเลิก เออ เลิก คือลงเลิก พุ่นเอาหญ้าลงไปอ่ะ เอาใบไม้ลงไปกิน
อืม มันกินใบใบแห้งแต่พ่อใหญ่
อืม
อ๋อ
กินสิล่ะ
มันกินใบไม้แห้ง
เออ มันคนหูรถ อยู่เลิกคัก
เอาแมงเงาตะเกาบ่อยู่เลิกเด้อพ่อใหญ่ มันสิไปลอยๆ
โอ้ย
โอ้เอาใบไม้ลงไปกิน
ท่านนี่หอดอยู่ วานแม่นล่ะนะแม่นบ่วะ แม่นอีหลี เนี่ย จับขึ้นมาเลยบาดนี้ โอ้ตกนี่
บืดไง
พูดอ่ะ
อู้
มันสิกัดมือ
มีอีกบ่ล่ะ มีอยู่นั่นนั่นดำดำมีอยู่มีอยู่นั่นนั่นดำดำ
แล้ววะ แม่นบ่บุนี่
แม่นนั่นดำดำ อยู่สองตัวเอาใส่ผีได้ป่ะเนี่ย
ตัวใหญ่เลยพุ่นอ่ะ
โอ้ยเนาะ
โอ้
โอ้
โอ้ย
เหยียบลงมาใหม่ดีก่อน
ถอยหน้าถอยหลังดีๆ
เอาไม้เคลียร์ใส่ไม้เคลียร์ใส่
นี่
โอ้ยตัวใหญ่พี่น้อง
ไปแล้ว
นั่นเห็นอยู่ดำดำแมน
แม่นบ่ตัวนี้ไหม บ่แม่นนี่เว้ย
แมน เห็น
จับมาเลย
เดี๋ยวเห็นดำดำอยู่
อ้าวตัวใหญ่คือกัน
อ๋อ ปืดเอาปืดไข่ติพ่อใหญ่น่ะ
ไข่ตัวนี้ นี่ ตัวเมียนี่มันพ่อนหูเลิกหรือแม่ นั่น
โอ้ ได้สองหุ่น
สุดแล้ว
สุดยอด
ไป
ได้สองตัว
ยังบ่ทันเลี้ยวกันอยู่เด้อครับเพราะว่าเราต้องกลับบ้านก่อนมันมีธุระต้องไป เรื่องพี่ของน้องกินข้าวกินน้ำกันไป
ไปพี่น้องกลับบ้านก้อนบ้านจ้า
แต่ว่าก็ได้หลายตัวอยู่หรอก